โอ้ <laughs> กินกับหยังล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ไปอ่านบ่ได้เนาะน่ะเขียนเด้อ เจ้าคือเขียนเป็นกว่าข่อย ข่อยเขียนบ่ค่อยเป็นปานใดเด้ ข่อยเขียนบ่ค่อยเป็น ตั้งแต่เขียนบ่ติด ใส่คำบางคำข่อยก็ใส่บ่ค่อยเก่ง บ่ค่อยเป็นอิหยังดอก เขียนตัวหนังสือก็บ่ค่อยได้ <laughs> เก่งคักเนาะ ข่อยก็เขียนบ่ค่อยเก่งเด้อ เขียนหนังสือก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเก่งดอก สะกดการันต์ก็บ่ค่อยถืกลางเทื่อ จักสิเอาตัวหยังใส่ ฮู้ว่าฝนตกก็ขนผ้ามาหลายๆ มารีด โอ้ มาซัก พุ้นอยู่ตากอยู่ลาวพุ้นก็หลายอยู่ มันบ่แห้งให้ ทั้งซักมือทั้งซักเคียงก็ยังบ่แห้ง บัดมื้อใดแดดๆ บ่ขนมาให้ข้อยซัก ยามมื้อแดดแดดแดดบ่ขนมาซัก มื้อสิขนมาซักหลายๆ <laughs> ไป มื้อใดข้อยไปเบิ่งคลิปน่ะ เขียนข้อยหัวจนไส้ขดไส้โค้งไป จักลาวเว้าอิหยังตลกดีดี ข้อยละหัวเราะ <laughs> เพิ่นเว้าเรื่องแข้วเพิ่นว่า เพิ่นว่าแต่กี้หล่อ บัดนี้บ่หล่อ <laughs> ข้อยว่า แต่แข้วข้อยแท้ๆ ข้อยคือ เจ้าบ่สังเกตแข้วข้อยข้างนี้ติ หัวมันมีแต่แข้วยิงซื่อๆ แข้วโคกข้อยบ่มีเลยเด้ ข้อยยำข้าวข้อยกินได้แต่ทางเดียวนี่ ทางนี้ข้อยบ่มีแข้วเด้ มีฮอดท่อหมู่เจ้าเห็นนี่ล่ะ แข้วฝั่งนี้ข้อยบ่มี เบิ่งตั้งแต่ข้างนี้ข้อยเหี่ยวเป็นหยังน่ะ เพราะว่าข้อยบ่มีฟันกราม มันมีแต่ฟันยิงซื่อๆ เดี๋ยวเข้าไปมันบ่มี มีแต่เหงือก <laughs> เพราะว่าแข้วออกเบิดแล้วทางนี้ แข้วโคกข้อยออกเบิดแล้ว เหลือแต่แข้วยิง มีฝั่งทางพี้อั่น ข้อยยังเหลือไว้ยำข้าวสองเล่มอยู่ แล้วพอข้อยกินข้าวช้าเนาะ กินข้าวช้าจักหน่อยแข้วเบิด ข้อยก็สิได้เลียๆ กินข้าวแล้ว แข้วข้อยออกเบิดแล้ว แข้วข้อยบ่คูบ่ร่อนดอก แต่ว่าข้อยไปถอนออก ข้อยไปถอนออก ข้อยไปผ่าออก มันเป็น บัดนี้ผ่าออกแล้ว มันยังมีอีกเล่มหนึ่งอยู่ มันเป็นงอก คือนอแรดนี่ ข้อยบอกให้เขาไปเขี่ยออก เขาว่าบ่ต้องเขี่ย ผ่าออกเลยว่าซั่น จักแข้วคนอิหยังจั่งค่อยไปหางอกปานกันกับยักษ์ตลอดพี่น้องเอ้ย ข้อยให้หมอเขาเบิ่ง หมออยู่โรงพยาบาลราชวิถีนี่น่ะ เขาก็เอาเบิ่ง เขาฉายเอ็กซเรย์ เขาว่าเขี่ยบ่ได้ดอกป้า นอกจากถอนออกเลยว่าซั่น กะเทื่อมันยาว มันยาวมา มันสิแทง <laughs> แทงทะลุนี่ <laughs> ใครอยู่ได้เงินมากินแล้วนะติเคน ไม่ ได้เงินมากินแล้ว ข้อยยังบ่ทันได้อยู่ มื้อนั้นข้อยก็ตกใจเบิด อยู่ซื่อๆ หม่องที่เบิ่งเงินคู่มื้อคู่มื้อของข้อยหายไป ข้อยก็ตกใจอยู่ เห็นพี่บัวลาวเขียนมา ก็เลยดีใจนำกัน เลยคิดได้ตอนสงสัยทางคนเขาเฮ็ดใหม่ติว่า พี่กรณ์กลับบ้านแล้วเสือ เสือ เดี๋ยวออกไปเอาอาหาร ออกไปเอาอาหารมากิน ฝากให้พี่กรณ์เขาซื้อมาให้ซองหนึ่ง บิ๊กซียังค่อยสิไปซื้อมาไว้หลายๆ มันยังค่อยบ่อันนั้น ซื้อทีละซองมันแพง ซื้อยกลังมันยังค่อยบ่แพง ซื้อมาไว้เจ้าเสือกิน